จุกรูสวัสดีครับผม STAREARTH แล้ววันนี้เราอยู่เกมอะไรวะปกป้อง
เกม Cuisine Royale
เออเกม Cuisine Royale นะครับผมเกมนี้ครับจะเป็นเกมที่แบบว่า Battle Royale
เกมนี้มันเกี่ยวกับการเอาอุปกรณ์เครื่องครัวมาเล่น
โอเคครับผมวันนี้ผมจะเป็นพ่อครัวหัวป่าในการแบบหาอุปกรณ์มาตบตีกับศัตรูแล้วกันเฮ้ยดูนั่นดิมีผีเสื้อตอนคืนมาเกาะด้วย
เออเอาเรื่อง เออใช่ใช่
สุดยอด ระหว่างรอโหลดเพื่อน วันนี้เรามีนิทานจะมาเล่าให้ฟัง
ว่าว่า
ชาเขียวพิรุคุอิชิตัน
เรื่อง
อ่ะ
อะไรวะเพื่อน
เพื่อนวันนี้เรามีนิทานจะมาเล่าให้ฟังเว้ย
เออ
ชาเขียวพิรุคุ อิชิตันโอชิ
นิทานอะไรวะเพื่อน
นิทานชาดก เรียบร้อย ท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ก็ทาติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดติดหัวไหล่อะสุดยอดปะเอ้ย
เออเกมนี้มีไอ้นี่ด้วยนะเพื่อนสล็อตอ่ะมีตู้สล็อตให้สุ่มของอะ
โอ้โหสุดยอด
เห็นเหรียญที่เราเก็บปะมันเอาไว้สุ่มของได้อู้อู้
เอ้ย ใส่น้ำเกลือ
เฮ้ยดูนะว่าแต่ item แต่ละชิ้นอ่ะมันแบบมันมัน buff ตัวมันเอง สมมติใส่น้ำเกลือมันก็จะแบบ regen เลือดเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น
เอ้ยสุดยอด มันเป็นผู้ป่วยอย่าอย่าไปหานะคุณหมอปอน ไปแล้วไปแล้วปุ๊บ
เฮ้ยเราเจอปืนดีเพื่อนนี่ เพื่อนเก็บปืนกลไว้ก็บอก snipe ไว้ก็บอกหนึ่งก็ work นะ
ได้เลย เรามาเช็ควงอะครับ
เฮ้ย นี่นี่เราเอาปืนนี้ไปยิงเล่นดูเพื่อน
วง ไหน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 
เนี่ยที่อยู่ตรงเท้าเราเนี่ย
อุ้ยเสียงอะไรอะ
เพื่อนเพื่อนกดแล้ว เก็บไปลองยิงดูจะรู้ว่าปืนมันนิ่งมากนิ่งแบบ จะร้องอะไรจะร้องไห้อะ
โอ้โหเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเลยครับปืนนี้ อุ้ยได้เกาะเว้ย
กดทีเป็นการกินเอ้ยเพื่อนเพื่อนวงมาไปเร็วไปไป
โอ้ยวงมาแล้ววงมาแล้วมาแล้ว
ไม่วงมาไวจังวะ หรือเราเข้ามาหลังเขา
บ้าลงเข้ามาพร้อมกัน
เฮ้ยเพื่อนมีคน
แย่ละ แย่ละแย่ละเราอย่าตีเราอย่าเพิ่งแตกนะตีเราอย่าเพิ่งแตก
น็อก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 
สวยเพื่อน เตรียมตัวเตรียมตัวชาร์จ
คนอีกคนอีกคนหมดหมดหมดแตกสองแตกสอง
โอ้โหปืนปืนกูกระโดดขึ้นฟ้า
เพื่อนเก็บของแล้วไปเลยเก็บของแล้วไปเลย
ไปเข้าวงเข้าวงเข้าวง เฮ้ยมีหลุมหลบภัยวะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับฟาร์มก่อนครับมีหลุมหลบภัย
นี่เพื่อนซ้ายซ้ายสิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้า
โดนโดนตาย
ตายแล้วเหรอ
เออเข้าหัวเลย
โหดเกินยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันน็อกมันน็อก มันแค่น็อกนี่หว่ามาแล้วเพื่อนมาข้างหลังเพื่อนมาข้างหลัง ทิศอีทิศอียิงอยู่ยิงอยู่ทิศอี
อะไรวะ โอ้ยเจ็บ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 นอนแล้วนอนแล้ว ตายดิตายดิ
แตกแตก
เออ ตายดิครับอย่ามาเฮา
มันต้องเล่น snipe เพื่อระยะไกลอ่ะ
อย่ามาเฮากับพี่นะน้อง ชอบอ่ะ เกมนี้มันมีหลุมหลบภัยอ่ะ
โคตรจริง
เหมือนเราอยู่ในสงครามโลกแบบสุดจริงวะ
ใช่แล้วภาพก็สวยมาก ลองไปดูตรงพวกเลนอ่ะเพื่อนโอ้โหโคตรสมจริง ไอ้เพื่อนตรงนี้มีรถมาเร็ว
เฮ้ย ไหนไหนไปดูรถเกมนี้ก่อน ไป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 
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหมือนมีคนเลยวะขอฟังเสียงก่อน ไม่แน่ใจเฮ้ยใครเป่าอะไร
วิเราเราเป่าเราเป่า
เพื่อนตกใจ เห็นรถยังข้างหน้าเมือง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปกป้องไกด์นำเที่ยวขับหน่อยครับ
ขับเลยเพื่อนขับเลยเราจะเป็นผู้นั่งที่ดี
เออ
ไป
อุ้ยรถคัน
<laughs> แล้วมันเลี้ยวยากหน่อยนะเพื่อนรถมันเลี้ยวยากหน่อย
รถคันนี้แม่ง เฮ้ยแต่ มันหน่วงมันหน่วงเหมือนของจริงเลยว่ะ
ใช่ใช่เหมือนของจริง
สุดเออนี่ไงนี่ไงเรื่องขับรถไว้ใจผม
มันหน่วงนิดนึงโอ้ เพื่อนเอ้ย โอ้ไม่รอดเฮ้ยเพื่อนสล็อตอ่ะเพื่อนสล็อตจอดที่
อ้าวอ่ะอุ้ยมัน
slot machine เลยเพื่อน
ไหนไหนไหนไปเล่นสล็อตไปเล่นสล็อต
ไปสุ่มไปสุ่มไปสุ่มมีตังค์เท่าไหร่ ไหนๆก็มีรถแล้วแวะเล่นซะหน่อย
มันดูตังยังไงอ่ะ เอ็มจี
นี่ไง
เหรอ
เนี่ยไอ้ที่มันเป็นเหรียญอยู่ข้างๆอ่ะ นี่ได้แล้ว ได้ได้เกาะ
ไม่เอ้ยมีว่ะ
ระวังสุ่มได้ระเบิดนะเว้ยเพราะสุ่มได้ระเบิดคือต้องวิ่งอ่ะ ไอ้ระเบิดดอกมาแบบ สิบลูกเลย ไปวงมาเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถ
มันสุ่มไม่ได้แล้ว
ขึ้นรถมันสุ่มได้เพื่อนเพื่อนได้มีตังค์ป่ะ
อุ้ยได้สโคป
เฮ้ยได้ของมาเร็ว
เปล่าวะใช่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวยสวยไปเลยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนเลย
เราไม่ได้สโคปนี่หว่าแต่เราอยาก
โอ้ยคนคนข้างล่างอึ้ง
ไม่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 
โอ้ยเพื่อนเราแตก
ฮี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 เอ้า
เฮ้ยมันโหด
เอ้า เราโดนกระทะตบตาย เมื่อดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนั่นเองและสำหรับวันนี้ STAREARTH ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอในคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย